เฮ้ยนี่มันมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่แม่มึง โดนโอ้โห ไม่โดนอีกเหรอ กัดยังไง สองทุ่มโดน อันนี้ โอ้ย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  ไปยังไง โอ้โหโอ้โห ทุลักทุเลดูดูอย่างเงี้ยไม่น่าเกินอีกสามไม้ผมว่า โดนออกแล้วไม่น่าเกินสามไม้ไม่น่าเกินสามไม้ดูดูอย่างเงี้ย ตกอีกตกตกอีกแล้วตกอีกแล้วตกอีกแล้ว โดนสับมานี่เลยกัดอย่างเงี้ย โดนสับมานี่เลย โดดจะได้โดดจะได้มานี่ชะโดนะท่านผู้ชม ดูนะครับกัดกองแล้วจะจิบแล้วจิบแล้วปุ๊บเอา คิดว่าชะโดจิบบอกแล้วชะโดมันกัดกองเมื่อกี้ จิบคู่เลยเห็นไหม สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝันวันนี้ผมพามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกนะวันนี้จะมาตามล่าหาชะโดใหญ่กันจะมีผลงานให้ชมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปตามชมกันเลยครับ ช่วงนี้เป็น ฤดู ล่าชะโดนะไป ตามชมกันเลยครับจะมีผลงานให้ชมมากน้อยแค่ไหน อากาศสดชื่น เอ้านี่ไง โอ้ บอกแล้วมันไม่มันไม่ไปมันดิ่งมาทางเรือพี่เมื่อกี้ มันจะไม่ไปไหนแล้วเอ๊ะมันเหมือนเล็กกว่าเมื่อกี้อีกวะ เฮ้ย ไม่รู้อ่ะเล็กกว่าเมื่อกี้อีกนะแค่ เท่าจานกันนะเท่าถ้วยเลยมั้ง มันเหมือนเมื่อกี้ลูกมันเยอะกว่านี้ ลองดูดิมันใช่คอกเดียวกันเปล่า กลมๆเล็กๆยังไงเนี่ย โอ้ยมันต้องสีประจำตระกูลน้ำใสๆอย่างเงี้ย
น้ำละไปจุกผมอะ
อ่ะจริง โอ้สีประจำตระกูลเองน้ำอย่างเงี้ยสีแจ่มเกินไปกินนะ น้ำใส
พ่อนะพ่อนะขัน พ่อนะ พ่อนะ
ก็ดูสีประจำตระกูลนี่บักล่อเลย พอพอพี่พี่ตีปากเมื่อกี้เหมือนหัวคอกมันไหลออกปากอ่าวเลยนั่นไงบอกแล้วฮะแม่
มันเดาเก่งเลย
<laughs> บอกเร็วอะ ไหลออกปากอ่าวเลยอะ <laughs> ยังรู้ไอ้พวกเนี้ย
ให้ลมตีไป
นี่พี่ตี
เหี้ยพูดแย่ไหม ตบ
แหม มีอาการเริ่มมีอาการ
เดี๋ยว กันเหลี่ยมไปพันไว้ก่อน
ตายไม้นี้แล้ว
กันเหลี่ยมไปพัน
แหม เข้าเกาะ
ห่อเดียว
ตบพืชเลยอ่ะ เอ๊ะลุกเลยวะเฮ้ยกินข้าวไปดิโอ้อะไรวะ
กินแล้วสองห่อแล้ว
แม่พอปลามีอาการลุกเลยอ่ะ
จะเข้าโขมแล้วกว่าเนี่ย
ไม่เข้ามันลึกมันตื้นอ่ะข้างอ่ะมันน่าจะเลาะออกถ้าไม่เลาะออกก็เลาะกลับอ่ะ
ไปกลาง เลยใช่ไหม
มันลมยาวเลยช่วงนี้ มันไม่มีไม่มันไม่มีใครทำอะไรมันได้ไงเรื่องเรื่องอ่ะ เต็มที่ก็ประมาณเนี้ยเออหาย
จริงไหม
เอาตีแม่จิบแล้วโอ้สามโล
สามโล
แม่ใส่สามวะ
เป็นตัวเล็กจริงวะ
เออแล้วหนานจิบด้วยนะ
เออ กดแม่งยังกับไอ้
กดยังกับเจ็ดแปดโล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สามกับสาม
อาจจะเป็นตัวผู้ก็ได้จิบอะ จิบก่อนอะ
สามนี่เออมันเพิ่งจิบเนี่ย
โดดสับ โดดสับมานี่เลย โดดจนได้โดดจนได้มานี่ ตบไปตีสับโดนเลยท่านผู้ชม โอ้โหไซส์พอได้นะท่านผู้ชมใช้ไซส์ตึงอยู่นะเนี่ย ตอนแรกเห็นจิบประมาณสามโลนะ สี่โลได้ท่านผู้ชมตัวเนี้ย ตอนแรกตบนะผมตีซ้ำไป กัดเลยทีเนี้ย คอกท้ายรถ ยังไม่ยอมยังไม่ยอม มานี่ไม่ต้องหือ ดูด้วยคันอะไรอ่ะ คันในตำนานเนี่ยรู้ไหมเนี่ย ไอ้หนู ประมาณสามโลกว่านะท่านผู้ชม มันไม่ดูจากที่จิบก็ไม่ใหญ่อยู่แล้วนะ แต่มันทำอะไรไม่ได้นะ ลมมันแรงครับเราก็ต้องหาดูหลบลมเอา นี่เลยเหยื่อที่ใช้ single bait เป็น spinnerbait ใบเดี่ยวของค่ายเต็มคำนะใบสีทองนะครับตัวเนี้ย น้ำหนักดีแล้วก็ลงเร็วนะ single bait เต็มค้างของค่ายเต็มคำนะครับ สุดยอดดูไซส์ ประมาณสามโลกว่า ดูนะสีสวยๆเลยท่านผู้ชม แล้วก็คันที่ใช้เป็นโทมาน่า Black Pearl weight ยี่สิบ สี่สิบ งัดเข้าไป สุดยอด คันนี้เก่าแก่ตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะท่านผู้ชม งัดปลามาเนี่ยต้องมีอย่างต่ำต้องมีร้อยตัว คันนี้นะ แล้วก็ สาย พี อี G-Max ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สาม สายฟูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ G-Max นะ โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ single bait เต็มคำ ไปลุยต่อครับ ครับผมมาเจอลูกคอกชะโดนะ มองเริ่มเห็นชัดแล้วนะ อยู่ ริมริมป่า เดี๋ยวลองตี spinnerbait ใบเดียวกัน จะปิดเกมได้เร็วหรือเปล่า โดนซับ หลุดเสียอีก ดุดุดุ น่าจะ โฉบ ไม่เต็มที่โดนไม่เต็มที่ น่าจะโดนโอ้โหโดนเหยื่อเป็นรอยเลย ดูนะท่านผู้ชม กัดตะกั่วเป็นรอยแล้วเหยื่อใหม่ๆเลยเนี่ย ตบตบตบอีกแล้ว ตบอีกแล้ว กัดไม่โดน ยังดุดุ ตบไม้กัดไม้เลย ของท่วม กัดไม่โดนกัดไม่โดน เดี๋ยวรู้จักอย่างเงี้ย โอ้โห กัดไม่โดนอีก โดนโอ้โหไม่โดนอีกเหรอ กัดยังไง ฟองท่วมโดน ดูดูอย่างเงี้ยพี่ชอบ โอ้โห มุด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  มุดมุดหางหางเรือหางเครื่อง โอ้ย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  ออกมานี่ มุดหางเรือเนี่ย โอ้ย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  ไปยังไง โอ้โหโอ้โหทุลักทุเล โอ้โห ใหญ่ด้วยนะตัวเนี้ย มุดหางโอ้โหสายใหญ่ กัดดุ โอ้โหถึงว่าแรงจัง มุดหางเครื่องเรือเลยอ่ะ งัดให้รู้ พี อี จี Max สุดยอด มาแล้ว ดูดูอย่างเงี้ยพี่ชอบ ห้าหกโลตัวนี้ โหดู กัดทุกไม้อย่างเงี้ย รู้จักสิ รู้เรื่องเลย โอ้ นี่เลยคันที่ใช้ โทมาน่าแบ็คเพร์ลเวทยี่สิบสี่สิบงัดเข้าไป สุดยอด คันนี้เป็น คันตัวเดิมเลยนะตัวแรกเลย แต่ตอนเนี้ย ตัวใหม่มาก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ แล้วก็ สาย พี อี G Max ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สี่ ลุยป่า สายฟูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ G Max โอ้โห ตัวนี้ดุจริงท่านผู้ชม กัดปึ๊กปักปึ๊กปักโดนจนได้ มันดูไซส์กันนะ มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชมแต้มนี้ใหญ่เลย นี่กัดเหยื่อตัวนี้เลย single bait ของค่ายเต็มคำนะเบ็ดคมแข็งทะลุทะลวง ตัวนี้เป็น single bait ใบเดียว โอ้โหตัวนี้ต้องมีห้าหกโล ดูนะ สุดยอด เข้าจมูกเลยนะตัวนี้ เย้ มาแล้วแต้มใหญ่ๆสุดยอด โหตัวนี้กัด สามทีก็จะโดนท่านผู้ชมจุดเดียวกันอะ ขึ้นลูกขึ้นทีเดียวอะ ดุมากเดี๋ยวต้องตามตีตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวชมแต้มต่อไป ครับผมมาเจอคอกชะโดตรงนี้คอกนะท่านผู้ชม นี่นะแดงๆเลยนะครับอยู่หน้าอ่างเลย เดี๋ยวลองตี spinnerbait กัน ลองตีใบเดียวนะที่โล่งๆแบบนี้ ส่งใบเดียวไปถามสิ ยังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัว ตบนะท่านผู้ชม ตบเสีย action เลยเหรอ มีอาการเล็กน้อย กัดกัดกัดแล้วท่านผู้ชม กัดแล้วกัดแล้ว สองท่วม กัดแล้ว เดี๋ยวรู้จัก single blade เนี่ย ตบอีกตบตบอีกแล้วตบอีกแล้วตบอีกแล้วโอ้โหสองสามที ดูดูดู เดี๋ยวจัดให้ดูดูอย่างเงี้ย กัดอีกแล้วกัดอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหกัดสองกัดสาม เดี๋ยวรู้เรื่องอย่างนี้นะ อย่างนี้เดี๋ยวรู้เรื่อง กัดอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โห เดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จักกัดอย่างเงี้ย โดนสับมานี่เลยกัดอย่างเงี้ย บอกแล้วเดี๋ยวรู้จัก กัดอย่างเงี้ย รู้จักไหม single blade อ่ะ มานี่ ดูดูอย่างเนี้ย พี่ชอบ กัดดูกัดดู ดูเหรอ ใส่ดีด้วย ใส่ดีด้วย ยังไม่หมดยังไม่หมด โอ้โหแรงแรง แรงแรงดี แรงดีนะพ่อหนุ่ม มานี่ซะดีๆ โอ้โหประมาณสามสี่โล มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม โอ้โห กัดสองกัดสามดูๆอย่างเงี้ย บอกแล้วยังไงก็โดน นี่เลยคันที่ใช้โทมาน่าแบ็คเพล เวทยี่สิบสี่สิบ รถใหม่มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ สวยกว่านี้อีก นะ เอ่อ แต่คุณภาพเนี่ย เหมือนเดิม เหนียว เส้นดีเส้นไวโทมาน่าแบ็คเพลแล้วก็สาย พี อี G-Max ทักแปดบวกหนึ่ง พี อี สี่ สายฟูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ G-Max นะครับ มาดูไซส์กัน ใจเย็นไอ้หนู นี่เลยกัดเหยื่อตัวนี้เลย single bait ของค่ายเต็มคำเป็น spinnerbait ใบเดี่ยวนะ องศาตัวเบ็ดเนี่ยกัดโดนดีปิดเกมได้เร็วนะครับ มับเข้าให้ single bait เต็มคำเต็มปาก มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม ดูดูอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องตีตัวหนึ่งนะ โอเค ครับผมมาเจอคอกชะโดตรงนี้คอกนะแดงๆนะครับเล็กๆเลย อยู่ท้ายรถเลยนะครับรถจอดตรงเนี้ย อยู่นี่เลยแดงๆเลย เดี๋ยวลองตี spinnerbait ใบเดียวครับ ไม้แรกๆตีลงไม่ ไม่ต้องลึก เช็คของกันก่อน เช็คของกันก่อน ไม้แรกๆยังไม่รู้ตัว บางทีไม้แรกเขาหนุนเนี่ยมีโอกาสคว้าโดนเลยนะ แต่เนี่ยยังไม่รู้ตัว ยังไม่ใกล้ตัว รอขึ้นอีกที ตบตบตบท่านผู้ชมตบแล้วตบแล้วตบแล้วตบสองทีเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวรู้เรื่องอย่างเงี้ยตบอย่างเงี้ย ดูดู ซ้ำได้นะถ้า ตบอย่างเงี้ย ตบอีกแล้วท่านผู้ชมตบอีกแล้ว ดูดูเดี๋ยวรู้จัก เดี๋ยวรู้จักอย่างเงี้ย เดี๋ยวรู้จัก single bait เลย รอขึ้นอีกทีหนึ่ง ตบอีกแล้วท่านผู้ชมตบอีกแล้วตบอีกแล้วโอ้โหโอ้โห ตบ ตบสองทีเลยซ้ำได้อย่างเงี้ย ซ้ำไป อยู่ค่อนข้างลึกนะน้ำใสท่านผู้ชม น้ำใสอยู่ลึกหน่อย เราต้องอยู่ห่างๆหน่อย เข้าใกล้มากไม่ได้ ดูดูอย่างเงี้ยไม่น่าเกินอีกสามไม้ผมว่า โดนออกแล้วไม่น่าเกินสามไม้ไม่น่าเกินสามไม้ดูดูอย่างเงี้ยไม่น่าเกินสามไม้ บอกแล้ว ดูจัด ดูดู ดูดูอย่างเงี้ย คว้าบุ๊ก โรยปุ๊บคว้ามับเลย single blade รู้จักไหม ไม่ได้ลงแล้ว นี่มัน ผมว่าหน้า Black Pearl นะ ถ่ายรูปก่อน น่าจะเป็นตัวผู้นะเดี๋ยวต้องลองตีอีกตัวหนึ่ง กัดดูดูอย่างนี้ เรียบร้อย คันโทมาน่า Black Pearl weight ยี่สิบสี่สิบสาย พี อี G-Max ถักแปดบวกหนึ่ง พี อี สี่ สายฟลูโรคาร์บอนหกสิบปอนด์เป็นฟลูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ G-Max นะ ดูดูอย่างนี้บอก ไม่น่าเกินอีกสามไม้เรียบร้อย นี่เลยกัดเหยื่อตัวนี้เลย single blade ของค่ายเต็มคำ เป็น spinnerbait ใบเดี่ยวใบสีทอง เย่ องศามันได้นะ ความมับอยู่เลย เนี่ยปิดเกมได้เร็ว single blade ค่ายเต็มคำเต็มปาก โอเค ตีเลยรับรอรับแรงปะทะได้เลยไปแล้วตีอีกตัวหนึ่งตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ ตัวเล็กนะ ประมาณสามโลได้ไป ชมกันต่อครับ ดูชะโดนะ ท่านผู้ชม ดูนะครับกัดฟองแล้วจะจิบแล้วจิบแล้วปุ๊บเอา คิดว่าชะโดจิบโอ้โห ชะโดจิบคู่ คิดว่าชะโดจิบเลยท่านผู้ชม ใช่ชะโดไหมเนี่ย
ชะโดครับ
เนี่ย บอกแล้วชะโดมันกัดฟองเมื่อกี้ จิบคู่เลยเห็นไหม โอ้โหนี่ครับ ผลงาน น้องดอยไดวิ่ง สุดยอด ติดตามผลงานได้เลยครับ ชื่อเพจ อะไรนะ
ดอยครับดำน้ำยิงปลาครับ
นี่สุดยอดครับปลาดำด้วยไซส์ใหญ่เลยนะสี่โลห้าโล สุดยอด นี่นะจิบคู่ของแท้ โอเค เยี่ยม ครับวันนี้ก็ถือว่ากัดสนุกนะกับเกมสนุกสนุก หยอด spinnerbait นะครับ กับชะโดแม่คอกที่อ่าง เก็บน้ำแม่มอกนะวันนี้ผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วครับก็พอบ่ายมาเนี่ยลมแรงทำอะไรไม่ได้เลย นะรอก็ไม่นิ่งนะครับจนเย็นละเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านละ ก็ขอบคุณเหยื่อตกปลาจาก ค่ายเต็มคำนะครับอุปกรณ์จาก G-Max โทมาน่า ลาพาร่า นะครับก็ เดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้านะทริปนี้ผมก็จะเดินทางกลับบ้านเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ทริปต่อไป บ๊ายบาย